นะครับใส่ลงไปเลย อาหารที่ต้องทำให้ผู้ป่วยมะเร็งกินหลังจากให้คีโมครับเดี๋ยวผมทำให้ดูใหม่อีกครั้งหนึ่งนะครับเมื่อรอบที่แล้วที่ถ่ายคลิปที่พี่ต้อยทำให้เนี่ยบางคนก็แจ้งมาว่าดูไม่เข้าใจอะไรอย่างเงี้ยครับเดี๋ยวผมทำละเอียดละเอียดให้ดูเนาะ
ครับ
เคี้ยวกินมันเหนื่อย เวลาเราไข่คีโมจริงมันไม่มีแรงหรอกค่ะ เคี้ยวไข่จนหลับคาปากก็ยังไม่หมดสองลูก คนละหกถึงแปดฟองหกสามสิบแปด
สูตรนี้คือคนแบบว่า
ค่ะ
อยากรู้กันเยอะว่าทำแบบไหนนะครับเอาละร้อยแหละตรงร้อย
ค่ะ อร่อย อร่อย
ไม่จังงู <laughs> กล่องที่สองแล้ว ก็คือกินสองคนก็คือไข่สิบหกลูก
สองคนก็คือ ไข่สิบหกลูกค่ะ
อ่ะ
ทางไฟ
ตั้งไฟโอเค
ที่หน้างาดำนะคะ ถ้ารสอื่นมันจะดับคาวไข่ไม่ได้
ในตอนที่เราบันทึกวิดีโอครับเราก็คุยเรื่องนู้นเรื่องนี้ไปด้วยครับผมก็ผิดเองครับลืมบันทึกขั้นตอนให้มันละเอียดครับเพื่อนๆก็เลยงงครับเดี๋ยวผมทำให้ดูใหม่เนาะวันนี้ผมทำให้ดูใหม่อีกครั้งหนึ่งนะครับจากที่ผู้ป่วยที่ให้คีโมมาแล้วครับเขาจะกินอะไรไม่ได้เลยครับแล้วก็ไม่มีกำลังครับไอเนี้ยครับทำให้กินง่ายเราใช้ไข่นะครับแปดลูกแต่เดี๋ยวจะเอาเฉพาะไข่ขาวอย่างเดียวนะครับส่วนนมนะครับเป็นนมดีน่างาดำก็ได้นะครับหรือว่านมแลคตาซอยอะไรที่เป็นสูตรงาดำก็ได้นะครับไอ้สูตรงาดำเนี่ยมันจะมีกลิ่นของงาดำไหมครับมันทำให้รู้สึกว่าไม่เหม็นคาวเงี้ยครับก็ลงมาลองให้กับผู้ป่วยเองแล้วครับเขากินได้ง่ายครับจริงๆกินได้ง่ายจริงๆเลยจากกินอันอื่นไม่ได้เลยกินอันนี้ได้ครับ ต่อไปเราก็จะแยกเอาไข่แดงออกนะครับ ตอนนี้เราก็แยกไข่แดงออกมาเป็นแบบนี้แล้วนะครับแล้วก็อันนี้ก็คือเป็นไข่ขาว นะครับใส่ลงไปเลยแต่ใครได้สองร้อยห้าสิบก็กล่องเดียวเลยเดือดเดือดแล้วใช่ไหมครับ พอเดือดแล้วเราก็ปิดแก๊สเลยครับ ฟึบพอปิดแก๊สเลยเราเอาไข่ขาวเนี่ยนะครับใส่เลยครับ คนไปเรื่อยๆเลยครับ เป็นแบบว่าตึงๆอย่างเงี้ยครับแล้วยกเลย เห็นไหมฮะอันนี้เสร็จแล้วครับ บางคนกลัวแบบว่าไข่ขาวมันไม่สุกนะฮะแต่ว่ามันมันสุกครับ แล้วก็เอาให้ผู้ป่วยกินได้เลยไข่หมดแปดลูกครับแต่ละมื้อครับ จากที่ว่าเขาจะไม่มีกำลังอะครับเขาก็จะมีกำลังขึ้นมาเองครับแต่ว่าถ้าเกิดว่าให้เขากินพวกข้าวกินพวกอะไรอย่างเงี้ยครับเขาจะกลืนไม่ค่อยได้ครับกลืนไม่ลงเลยครับแม้กระทั่งไข่นี่เองครับถ้าเกิดเราให้ความร้อนที่มันเยอะเกินไปครับมันก็จะเป็นแข็งแข็งไตๆอะครับก็กลืนไม่ลงอีกเหมือนกันครับคนที่ให้คีโมอะครับพอจบจากเข็มนี้เสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยครับค่าเลือดของเขาอะครับจะต้องผ่านด้วยแล้วถ้าเกิดว่าเขากินอะไรไม่ได้ใช่ไหมครับมันก็ทำให้ค่าเลือดของเขาอะครับมันไม่ผ่านแล้วเขาก็ไม่มีโอกาสได้ให้คีโมเข็มต่อไปการรักษามันก็เลยต้องอาจจะต้องหยุดชะงักลงอะไรอย่างเงี้ยครับ